สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PKIM ห้าหกสาม Channel นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์ค่ะ ซึ่งจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคมนะคะ นับตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ สิบหก กันยายน โดยประมาณนะคะ เอาล่ะค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์คะ ก็ในที่สุดแล้วเนาะ พวกเรานั้นต่างก็ได้พาชีวิตเดินทางมาถึงช่วง สิบห้า วันสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ได้แล้วเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะชาวสิงห์สำหรับชีวิตของคุณในช่วง สามร้อยห้าสิบ กว่าวันที่ผ่านมา และก็ต้องยอมรับนะคะว่าการดำเนินชีวิตของคุณในช่วงปีนี้นะคะชาวสิงห์เรียกว่ามันไม่ง่ายเลยค่ะ เพราะว่าคุณมีดาวเสาร์ย้ายเข้ามาเล็งลัคนาเป็นพินทุบาทกับดวงชะตา ก็เลยทำให้เนาะการดำเนินชีวิตของชาวสิงห์ในปีนี้มันมีความยากลำบากมากกว่าคนอื่น หลายคนก็ต้องพบกับความเสียใจ ชีวิตมีแต่อุปสรรคเข้ามาคอยทดสอบ หรือบางอย่างที่เรามุ่งหวังตั้งใจ ลงมือสร้างทำไป แต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวัง เอาล่ะชาวสิงห์ แต่เมื่อเราได้ก้าวข้ามผ่านทั้งหมดมาได้จนถึงวันนี้ ก็แปลว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็งและก็เก่งมากๆแล้วนะคะ และก็สุดท้ายแล้วเนาะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม พวกเราทั้งหลายต่างก็ต้องดำเนินชีวิตกันต่อไปอยู่ดี เอาล่ะค่ะชาวสิงห์คะ ถึงแม้ว่าคุณนะคะจะเป็นลัคนาราศีที่ได้รับผลร้ายจากดาวดวงใหญ่ก็จริง แต่ว่าดาวดวงเล็กๆนะคะ โดยเฉพาะดาวพุธเนาะ ที่เป็นทั้งดาวการเงินและก็ยังเป็นดาวโชคลาภของคุณนั้นถือว่าในระยะนี้นะคะจะยังโคจรอยู่ในตำแหน่งนะคะที่จะช่วยทำให้ชาวสิงห์หลายคนจะพบกับความสมหวังนะคะและก็จะทำหลายสิ่งหลายอย่างสำเร็จได้อยู่นะคะ ก็เอาเป็นว่าเนาะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ค่ะ ชาวสิงห์นั้นนะคะมีเกณฑ์จะได้เงินจะได้โชคดีจากบ้านจากครอบครัว ส่วนดาวศุกร์นะคะก็จะยังโคจรเป็นปฐุมเกณฑ์กับดวงชะตา ย่อมจะส่งผลให้ชาวสิงห์ทั้งหลายจะดูดีนะคะ จะมีเสน่ห์จะเป็นที่รักใคร่มากเป็นพิเศษเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าคุณนั้นนะคะ เหมาะกับการต่อรอง การเจรจา การขอเครดิตสินเชื่อ หรือถ้าจะไปขอเงินจากผู้ใหญ่เพื่อนำมาลงทุน การขอปรับตำแหน่งจากเจ้านาย ก็ถือว่าระยะนี้นะคะ ชาวสิงห์ คุณมีเกณฑ์จะได้รับในสิ่งที่ร้องขอนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมดาวอาทิตย์นะคะ ซึ่งเป็นดาววาสนาดาวประจำตัวของชาวสิงห์ ก็จะโคจรเข้าสู่ราศีธนู ซึ่งเป็นภพปุตตะ ถือว่าจะโคจรได้เกณฑ์กับดาวพฤหัสบดี ที่โคจรเป็นราชาโชคอยู่ในราศีเมษนะคะ เอาล่ะชาวสิงห์คะนั่นก็แปลว่าชะตาชีวิตของคุณ ตั้งแต่กลางเดือนธันวาคม ต่อเนื่องไปจนถึงประมาณกลางเดือนมกราคมปีหน้านั้นคุณกำลังจะได้รับโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ค่ะ เช่นในหลายคนหลายท่านนะคะ ก็มีเกณฑ์จะได้ย้ายงาน เปลี่ยนงาน หรือจะได้เริ่มต้นลงทุนทำธุรกิจ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นจะมีไอเดียแปลกใหม่ในการดำเนินชีวิต และก็นับได้นะคะว่าเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่เรือนของดาวคู่มิตรใหญ่นั้น จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวสิงห์จะมีความบันเทิง มีความสุขกายสบายใจ มีความสนุกสนานที่มากขึ้นนะคะ หลายคนก็จะมีเรื่องของการกินเลี้ยงงานสังสรรค์เข้ามา เอาล่ะในบางท่านนั้นนะคะ ก็ถือว่าคุณจะได้โชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาให้ได้ชื่นใจกันด้วยนะคะ เช่นอาจจะได้จับรางวัลจับของขวัญในช่วงปีใหม่ แล้วได้รางวัลใหญ่กลับบ้านก็ได้ ยี่สิบหก ธันวาคมค่ะดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก โคจรร่วมกับดาวพุธดาวคู่ธาตุ ซึ่งดาวพุธก็เป็นดาวการเงิน เป็นดาวโชคลาภของชาวสิงห์นะคะ นั่นก็แปลว่าเนาะในช่วงปลายปี สิ้นปี การเงินการทองของคุณจะคล่องมือนะคะ จะได้จับจ่ายใช้สอยเพื่อความสุขมากขึ้น และระยะนี้ค่ะชาวสิงห์ คุณอาจจะได้เดินทาง ได้ออกงานสังคมค่อนข้างบ่อยด้วยนะคะและคู่ดาวพุธศุกร์เมื่อโคจรในราศีพิจิกนั้น ก็ถือว่าจะช่วยหนุนส่งให้ชาวสิงห์จะไม่ลำบากขัดสน จะเป็นที่นิยมชมชอบในหมู่เพื่อนฝูงสังคมอีกด้วยค่ะ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ดาวอังคารก็จะย้ายเข้าสู่ราศีธนู มีมาตรฐานเป็นอุจจาวิราช ส่งผลให้ชาวสิงห์นั้นนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้รับโชคดีเกี่ยวกับบ้าน รถที่ดิน ทรัพย์สินอสังหาค่ะ เอาล่ะใครที่อาจจะกำลังเล็งๆเอาไว้มองเอาไว้อยู่ คุณก็มีโอกาสจะได้ซื้อหรือได้ขาย บ้าน รถ ที่ดินต่างๆในช่วงประมาณปลายเดือนธันวาคม ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ แต่เอาล่ะค่ะชาวสิงห์อย่าลืมนะคะว่าในตอนนี้คุณจะยังมีดาวพระเกตุโคจรอยู่ในเรือนการงานไปจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม นั่นก็แปลว่าชาวสิงห์คะ คุณอาจจะยังหลีกเลี่ยงหลีกหนีไม่พ้น งานบุญ งานกุศล งานจิตสาธารณะ หรืองานที่จะต้องไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ก็เอาล่ะโดยรวมแล้วเนาะสัปดาห์สุดท้ายของปีนี้ ก็ถือว่าชาวสิงห์อาจจะมีอะไรให้ต้องทำเยอะหน่อยนะคะ ทั้งงานราษฎร์ทั้งงานหลวงงานที่จะต้องไปช่วยเหลือคนอื่น แต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้รับคืนกลับมานั้นก็จะคือ connection คือชื่อเสียงคือเครดิตที่ดี ซึ่งสิ่งเหล่านี้นี่ล่ะค่ะจะย้อนกลับมาตอบแทน ให้คุณได้รับสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ ในอนาคตอันไกลนะคะ ดวงการงาน ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานก็จะยังโคจรเป็นทั้งปทุมเกณฑ์และก็เกษตราธิบดีอยู่ในราศีตุลค่ะ ก็ถือว่าเนาะชาวสิงห์จะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะมีงานสังคมค่อนข้างเยอะนะคะ อาจจะต้องไปติดต่อไปเจรจากับผู้คนที่หลากหลาย หรือบางทีค่ะช่วงนี้จะต้องเดินทางไปนู่นมานี่บ่อยมากขึ้นนะคะส่วนในท่านที่ค้าขายนะคะ ในคนที่ทำธุรกิจนั้น ก็ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้กอบโกยทั้งรายได้และผลประโยชน์อย่างเต็มที่ เพราะว่าในปลายเดือนธันวาคมนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะค้าขายดีมากเลยนะคะ คนที่ทำธุรกิจทั้งออนไลน์ ออฟไลน์ ก็ถือได้ว่าจะเป็นจังหวะดีเป็นนาทีทองของคุณ เพราะว่าจะมีออเดอร์จะมียอดการค้าที่ดีนอกจากนี้นะคะ หากใครที่คิดอยากจะย้ายงานเปลี่ยนงาน ก็ถือว่าจะได้รับข่าวดีเข้ามา ส่วนในท่านที่ทำธุรกิจนะคะ หรือเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ก็ถือว่าระยะนี้จะมีผลตอบรับที่ดีเช่นกันนะคะ ดวงการเงิน แน่นอนค่ะชาวสิงห์ว่าในช่วงธันวาคมนี้คุณนั้นจะเป็นลัคนาราศีที่ดวงการเงินนั้นจะมีความโดดเด่นมากกว่าราศีอื่นๆค่ะ เอาล่ะถึงแม้ว่าดาวการเงินของชาวสิงห์จะโคจรผิดปกติ ถอยหลังกลับเข้าสู่ราศีพิจิกก็จริง แต่ว่าดาวพุธนั้นนะคะจะได้ดาวคู่ธาตุคือดาวศุกร์ย้ายเข้ามาเกื้อหนุน ซึ่งกันและกันค่ะ ส่งผลให้เจ้าชะตานั้นจะมีสภาพคล่องทางการเงินที่ดีนะคะ หรือมีโอกาสจะได้จับจ่ายใช้สอยจะได้ใช้เงินเพื่อตอบสนองความสุขของตัวเองด้วยนะคะ และเมื่อใดก็ตามนะคะ เมื่อดาวการงานและดาวการเงินโคจรร่วมกันนั้น ก็แปลว่าเจ้าชะตาจะมีเครดิตมีชื่อเสียงที่ดี หยิบจับทำอะไรจะกลับกลายเป็นเงินเป็นทอง และก็จะมีผลสำเร็จมีผลตอบแทนอย่างคาดไม่ถึง ช่วงนี้นะคะ ถือว่าชาวสิงห์จะมีช่องทางใหม่ๆที่รายได้จะเพิ่มเข้ามาค่ะ ที่สำคัญก็คือดาวพระเกตุและดาวมฤตยูที่เล็งมายังดาวการเงินและโชคลาภของชาวสิงห์นั้น ถือว่าดวงดาวจะส่งผลนะคะ ทำให้คุณยังมีโอกาสจะได้เงินแบบฟลุกๆ หรือจะมีลาภลอยเข้ามาอีกด้วย ก็โดยภาพรวมแล้วนะคะ ดวงการเงินของชาวสิงห์ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าจะเฮงจะปังส่งท้ายปี และในหลายคนนั้นนะคะ จะมีโชคมีลาภที่ดี จะได้ขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีคนใหม่กันอีกด้วยนะคะ ดวงความรัก ดาวศุกร์ที่โคจรเป็นปฐุมเกณฑ์กับดวงชะตานั้น นับว่าจะเป็นดวงดาวที่ส่งผลให้ ชาวลัคนาราศีสิงห์จะดูดีจะมีเสน่ห์ และก็ดึงดูดให้ผู้คนเข้าหาคุณอยู่เสมอค่ะสำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้ถือว่าคุณนั้นมีโอกาสจะได้เจอคนสายเปย์นะคะ จะเจอคนกระเป๋าหนักเข้ามาจีบเข้ามาคุย ส่วนคนมีคู่มีแฟน จะเป็นจังหวะเวลาที่จะได้อยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น ช่วงนี้ถือว่าจะมีกิจกรรมหลากหลายอย่างให้ได้ทำร่วมกันด้วยนะคะ เช่นอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกัน ไปต่างจังหวัดด้วยกัน หรือในบางคู่นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะช่วยกันจัดตกแต่งบ้านเรือนให้สะอาดสะอ้านน่าอยู่มากขึ้นก็ได้นะคะ ดวงสุขภาพ เอาละค่ะ สำหรับในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เนาะ อ่า สิ่งที่ชาวสิงห์จะต้องระมัดระวังอย่างต่อเนื่อง ก็คือในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ถือว่าคุณนั้นยังมีโอกาสที่จะเกิดบาดแผล หรือว่าเลือดตกยางออกได้นะคะ เพราะว่าดาวอังคาร ดาวคู่ศัตรูของคุณนี่ก็เรียกว่าจะโคจรประกบข้างๆดาวประจำตัวของคุณแบบไม่ห่างเลยทีเดียว ซึ่งถ้าหากท่านใดนะคะที่จะต้องเดินทางต้องขับรถในช่วงวันหยุดยาวในช่วงเทศกาลปีใหม่ ยังไงนะคะ แม่หมอขอให้คุณใช้รถใช้ถนนอย่างมีสติ ระวังอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจาก Channel PKIM ห้าหกสาม ด้วยนะคะ ยังไงเนาะแม่หมอรบกวนค่ะ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับทีมงาน ในการที่จะทำคลิปใหม่ๆออกมากันเรื่อยๆด้วยนะคะ เอาละค่ะ ชาวสิงห์ธันวาคมนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะคะ ดังนั้นแม่หมอก็ขอ Happy New Year สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าค่ะ และขอให้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณค่ะชาวสิงห์ ขอให้คุณมีความสุขความสมหวังได้รับในสิ่งที่ปรารถนา อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้เป็นคนที่มีน้อยกว่าใคร ขอให้เงินทองไหลมาเทมาถูกหวยร่ำรวยกันทุกๆคนนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ